รักที่ยั่งยืนไม่ได้สร้างด้วยการถามหาเหตุผลถูกผิดแต่สร้างด้วยใจที่รู้เหตุรู้ผลทางความสุข คนเราเกิดมาขาดประสบการณ์ทางความรักกันหมด เรียนรู้ล่วงหน้าไม่ได้เหมือนกันหมดว่า องค์ประกอบของรักแท้มีอะไรบ้าง ต่อให้ได้ยินคำว่าถนอมน้ำใจมากี่ครั้ง ก็ไม่เข้าใจทำไม่เป็น เก่งเองแต่เรื่องทิ่มแทง หรือต่อให้ได้ยินสุภาษิตท่านว่าไฟในอย่านำออกไฟนอกอย่านำเข้า ก็เข้าใจแค่ตัวอักษร แต่ไม่เข้าถึงว่ามันคืออะไรมันคืออย่างไร เข้าใจและเข้าถึงแต่เรื่องหาพวกมารุมยำ สัญชาตญาณมนุษย์จะสนองอัตตาตัวเองก่อน เอาตัวเองเป็นเครื่องตัดสินถูกผิดก่อน โน่นทำได้นี่ทำไม่ได้อัตตาสั่งทั้งนั้น แล้วค่อยโดนชีวิตสอนเอาว่าทำได้ก็จริงอยู่ แต่ทำแล้วเกิดอะไรขึ้น ทำไม่ได้ก็น่าเห็นใจตัวเอง แต่เห็นใจตัวเองแล้วต้องเจออะไรบ้าง ตอนอยากประชดประชัน เรารู้แต่ความรู้สึกของตัวเองว่า ใจมันดิ้นเร่าๆอย่างไร ถ้าไม่ได้กระทบกระแทกอีกฝ่าย และจะเก็บกดสาหัสเพียงใด แต่เราแทบไม่รู้เลยว่าใจอีกฝ่ายที่โดนกระทบกระแทกไปนั้น จะเกิดความเสียหายทางความรักขนาดไหน ตอนอยากฉีกหน้าเขาหรือเธอ เรานึกไปเองว่าอายแล้วคงเข็ด มีคนอื่นๆพากันเห็นใจเราเดี๋ยวเขาคงดีขึ้น แต่เราไม่รู้เลยจริงๆว่าได้ฝังความเจ็บปวด หรือกรีดให้เกิดแผลแสบไว้ข้างในเธอเพียงใด อัตตาและสัญชาตญาณดิบจะเหนี่ยวนำให้เราหลงนึกไปว่า ถ้าจะรักษาความรักไว้ก็ต้องเอาถูกเอาผิดกันให้ชัด หรือไม่ก็คิดไปเองว่า ความรักน่าจะดีขึ้น ถ้าใช้คำพูดคาดคั้นกันแรงๆ การทำหน้าเครียดคาดคั้นเอาถูกเอาผิด หรือลากคนรอบตัวมาลงคะแนนเสียงว่าข้างไหนชนะ ล้วนแล้วแต่เป็นการก่อทุกข์ทางใจ ซึ่งเป็นอริกับความรัก ไม่เคยเป็นมิตรกับความรัก คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจความจริงข้อนี้ไปตลอดชีวิต จึงไม่ได้รู้จักรักแท้กันทั้งในชาตินี้และชาติหน้า เพราะยิ่งวันยิ่งสั่งสมแรงผลักให้ยิ่งอยากออกห่าง ไม่ใช่ทวีแรงดึงดูดให้ยิ่งอยากเข้าใกล้ มีเพียงส่วนน้อยที่เจอทั้งบทเรียนชนิดเจ็บเข้ากระดูกดำ กับทั้งมีผู้ชี้นำให้เข้าใจถูกว่า รักของหญิงชายที่เป็นสุข ไม่ใช่การยื่นดาบปลายปืนจ่อคอหอยกัน ไม่ใช่เอาคนรอบข้างมาขู่เข็ญให้ยอมรับผิดกัน รักของหญิงชายที่แท้เริ่มต้นจากความคาดหวังที่จะมีความสุข ไม่มีใครเตรียมใจติดคุก ไม่มีใครทำใจว่าเดี๋ยวจะต้องทนทุกข์ตลอดชีวิต รักของหญิงชายที่ยั่งยืนคือการออกเดินทางเป็นเส้นตรง เก็บเกี่ยวความสุขระหว่างทางทีละน้อย ไม่ใช่ตะกรุมตะกรามเรียกร้องความสุขโหกใหญ่ทีเดียว ไม่เผื่อใจไว้ว่าจะเจอทุกข์หนักทุกเบาบ้างเลย หลังจากคาดคั้นเอาถูกเอาผิดกับคนอื่น ต้องหมั่นถามเอาคำตอบจากตัวเองทุกครั้งด้วยว่าที่ทำลงไปที่พูดออกไป คือการได้ความรู้สึกหรือเสียความรู้สึก คือการรักษาความรักหรือทำลายความรักกันแน่ เมื่อเอาถูกเอาผิดกับตัวเองตรงนี้ ใจจะค่อยๆเริ่มฉลาด รู้ว่าทำอย่างไร ที่รักจะเป็นรัก โดยไม่ต้องคาดคั้นให้รัก